สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย นี่ดูมัน สุดยอด ต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย นี่ดูมัน สุดยอด มึงลงไปนอนทำไม เฮ้ย ที่นอนต้องบาน โอ้โหสุดยอดจริงๆ หัวจะปวด
ไปยังไงวะนายยอดกำแพงเนี่ย สบายเหลือเกินนะน้องหมา นี่ กำแพงนะครับ ดูน้องหมาขึ้นไปดิสบายแท้
มาหนุ่งหนิง
ไปไหม
ลงมา
ลงลงลง ไป
เขาไม่ได้ไปเที่ยวเขาไปทำงาน
ไป
ลงมา
ไม่ลง
เป็นอะไรของมันเนี่ย ลงมาหนุ่งหนิง
ไป ลงนี่
ลงอุ้มลงมาอุ้มดีอุ้มดี อุ้มน้องลงมาน้องจะไปเดี๋ยวโดดขึ้นอีก
ไป
ต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย นี่ดูมัน สุดยอด มึงลงไปนอนทำไม เฮ้ย ที่นอนต้องบาน โอ้โหสุดยอดจริงๆ หัวจะปวด
ไปยังไงวะนายยอดกำแพงเนี่ย สบายเหลือเกินนะน้องหมา นี่ กำแพงนะครับ ดูน้องหมาขึ้นไปดิสบายแท้
มาหนุ่งหนิง
ไปไหม
ลงมา
ลงลงลง ไป
เขาไม่ได้ไปเที่ยวเขาไปทำงาน
ไป
ลงมา
ไม่ลง
เป็นอะไรของมันเนี่ย ลงมาหนุ่งหนิง
ไป ลงนี่
ลงอุ้มลงมาอุ้มดีอุ้มดี อุ้มน้องลงมาน้องจะไปเดี๋ยวโดดขึ้นอีก
ไป